เช็คดวงกับทั้ง 12 ราศีในปี 2567 กับหมอแทน ดวงปี 2567 ของชาวราศีกุมภ์ ดวงของชาวราศีกุมภ์ในปีหน้า คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน การเจรจาการติดต่อสื่อสาร หรือการเป็นคนกลาง โดยเฉพาะการสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ การทำงานกับต่างประเทศ แต่คุณอาจจะต้องบุกลุยหน่อย แต่ก็จะสามารถผ่านไปด้วยดี หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ การงานที่ติดขัดในปีที่แล้ว ปีนี้คุณก็จะมีความสำเร็จก้าวหน้า หรือสามารถจัดการให้มันผ่านพ้นไป แต่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่าจะได้เงิน ถ้าเกิดทำงานกับผู้หญิงก็มีโอกาสที่ได้เงินเยอะ หรือทำงานกับเพศที่ 3 LGBT ก็จะมีโอกาสได้เงินเยอะเหมือนกัน ที่สำคัญหุ้นส่วน ถ้าเกิดหุ้นส่วนคุณเป็น LGBT คุณสามารถหาเงินได้และสามารถต่อยอดด้วยกันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็จะไปด้วยกันได้ดีนะครับผมแต่ก็ต้องระวังปัญหาที่ติดคาราคาซังอยู่ หรือความใจร้อน อาจจะต้องรีบเคลียร์ปัญหาให้จบนะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ดีในปีใหม่ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับมีโอกาสได้เจอแฟนนะครับหรือแฟนอาจจะเป็น LGBT ก็ได้นะครับสามารถคบได้ด้วยดีเลยนะครับไปกันได้ ระวังปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะครับที่เหลือก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหาต่างๆ สามารถจับมือกันผ่านไปได้ โดยรวมในปีหน้าคุณก็ยังต้องการที่พึ่งหรือต้องการกำลังใจ หรือต้องการคนช่วย support หรือคนเห็นใจอยู่นะครับ แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยแรงอธิษฐานหรือการทำงานของคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ในปีนี้ครับมันสามารถแก้ไขได้เพียงแค่คุณ 1ครับตั้งใจสวดมนต์หน่อยนะครับ2นะครับกรวดน้ำทุกครั้งหลังทำบุญเสร็จนะครับ3ตั้งจิตภาวนานะครับเวลาตั้งสมาธินั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 5-10 นาทีก็ยังดีที่ต้องระวังในสำหรับปีหน้านะครับ1เดือนเมษา2กรกฎาสิงหาและ3นะครับกันยาถึงตุลาเพราะงั้นถ้าเดือนนี้คุณอาจจะต้องระวังแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์นะครับยังไงก็ตรวจดูให้ดีนะครับจะทำอะไรหรือวางระบบแผนงานให้ดีนะครับ ถ้าเกิดถามวัตถุมงคลขอแนะนำครับพระแม่รัศมีปีหน้าคุณสามารถบูชาและขอพรท่านได้เลยรับรองจะได้พรแบบจุกๆเงินไหลมาเทมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ